จากวิถีชีวิตในวัยเด็กที่ต่างก็มีการดำเนินมาพร้อมกับเส้นทางของศาสนา ทำให้นอกจากสิ่งที่เรียกว่าการรักษาแล้ว หมอมูนีรก็ยังได้เห็นการเยียวยาในสภาวะที่สูงขึ้นไป ซึ่งก็คือในด้านจิตใจนั่นเอง
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ ชีวิตผมก็เป็นชีวิตเด็กต่างจังหวัดแล้วก็ ในครอบครัวก็มีพี่น้องอยู่13 คนนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เป็นครูสอนศาสนา ได้เห็นความลำบาก ได้เห็นความหลากหลายของชีวิต แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยที่สตูลเองเนี่ยก็มีเรื่องของไสยศาสตร์ มีเรื่องของ การรักษาโรคอะไรแปลกๆตามวิถีชาวบ้านนะ แล้วเราก็ในขณะเดียวกัน ลูกของพ่อบางคนก็เรียนศาสนาที่ไปเรียนต่างประเทศ เราก็ได้บ่มเพาะเรา ในเรื่องของการทำงานมาตลอด แล้ววันหนึ่งก็ด้วยสิ่งที่หล่อหลอมตัวเราเองมาเนี่ยเราคิดว่าเราจะช่วยเหลือสังคมอย่างไง จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าความเป็นเด็กต่างจังหวัดและไปเรียนแพทย์ขบวนการการเรียนแพทย์เนี่ย คัดเลือกคนที่จะเป็นหมอในเรื่องของในขณะที่เรียนหนังสือเนี่ยค่อนข้างหนัก การตัด ข้อสอบการตัดเกณฑ์การสอบแบบอิงกลุ่มแบบมหาวิทยาลัยเนี่ยซึ่งพอเราไปเรียนกับ เพื่อนๆเราซึ่งเรียนมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตจากโรงเรียนที่โรงเรียนเก่งๆเนี่ยหนักมาก หนักจริงๆสิ่งที่ช่วยเราได้ตอนนั้นคือดูอา ผมจำได้ว่าผมขอดูอามาตั้งแต่ปีหนึ่ง ขอดูอาว่าให้อัลลอฮ์ให้เรียนแพทย์ให้สำเร็จ แล้วก็พอปี4เนี่ยผมจำได้ว่าผมขอดูอาว่า โอ้อัลลอฮ์ ขอให้เรียนแพทย์ให้สำเร็จนะแล้วก็ครึ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ยจะอุทิศให้สังคม ด้วยดูอาด้วยความตั้งใจของเรานะผมก็ เรียนได้สำเร็จครบ6 ปีโดยที่ ไม่ได้ตกชั้นปีนะการตกชั้นปีการเรียนแพทย์เป็นเรื่องปกติ เพราะบางทีมันหนัก นะครับก็ทำดุลิลละตรงนั้น ในสมัยเรียนผมเองเนี่ยได้เสนอโดยเฉพาะ ตอนนั้นที่จำได้เหตุการณ์หนึ่งก็ได้เสนอให้กับอาจารย์ว่า ตอนเรียนแพทย์ปี2ตอนเรียนแพทย์ปี2เนี่ยได้เรียนวิชาดมยา ได้เรียนวิชาดมยาสลบ วิชาวิสัญญีวิทยา ได้เรียนวิชาสรีรวิทยาซึ่งได้พูดคุยกับอาจารย์ ถึงความมหัศจรรย์ของอิสลาม ความมหัศจรรย์ของผู้สร้าง เพราะเราต้องผ่ากะโหลกผ่าศพทุกคนก็ตก แปลกประหลาดใจทุกคนก็งงกับสิ่งที่เขาเห็นจากการผ่าศพอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งหลายๆอาจารย์ใหญ่ที่เราผ่าออกมาเนี่ยมันมีภาพมหัศจรรย์เยอะ ซึ่งผมก็ได้พูดคุยกับเขาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเขาว่านี่ในศาสนาอิสลามนี่คือสิ่งที่ความยิ่งใหญ่ของผู้สร้าง มันเป็นอย่างไรอย่างไรแต่ก็เพียงการแลกเปลี่ยนกับเพื่อน จุดหนึ่งก็มาแลกเปลี่ยนกับอาจารย์ในวิชาวิสัญญีวิทยา ครั้งหนึ่งนะครับผมเองก็ตอนนั้นโกนหัว ก็แล้วก็ใส่หมวกด้วยใส่หมวกเข้าเรียนด้วย อาจารย์ก็ถามว่าทำไมต้องแต่งตัวอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็บอกอาจารย์ถึงว่าสิ่งเหล่านี้จะได้หล่อหลอมเราตอนนั้นเรียนปี2จำได้ นะครับพอมาปี4กับ ถ้าจำไม่ผิดก็ อาจารย์ที่ ทำเป็นผอ.มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ผมก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์ครับมีวิธีเดียวที่จะเลิกบุหรี่ได้ก็คือวิธีของศาสนาอิสลาม ต้องใช้วิธีทางศาสนาเราใช้วิธีมามากมายให้เลิกเหล้าเลิกบุหรี่อะไรต่างๆให้สำเร็จ นั้นวิธีที่จะรักษาโรคเอดส์การแพร่ระบาดของโรคเอดส์วิธีที่จะรักษาคนที่ยังไม่ให้สูบบุหรี่ใช้วิธีของศาสนาอิสลามซึ่งเป็นคำสอน ซึ่งก็ discuss กับอาจารย์ในห้องเรียน ในโรงพยาบาลราชวิถี ซึ่งก็สิ่งเหล่านี้ก็ได้เกิดขึ้น เรื่องของทางศาสนาเกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ก็ต้องยอมรับว่า ทุกวันนี้เนี่ย มนุษย์มันหลงทาง ทางการแพทย์เองก็เกือบจะหลงนะ แต่ว่าทางการแพทย์จะยอมรับหรือเปล่า คือเรามองว่างั้นไม่มองวิทยาศาสตร์อย่างเดียว ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วหลายโรคบางคนแม้แต่มะเร็งเนี่ย บางคนหายอ่ะ ซึ่ง มันเป็นเรื่องเล่า พอเป็นเรื่องเล่าแล้วบางทีหมอเองก็ ไม่ค่อยอยากเชื่อ ใช่ไหมครับ ทีนี้เรื่องของศาสนาเรื่องของความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ของพระผู้สร้างเนี่ยของพระเจ้าในการที่จะกำหนดว่าใครหายใครไม่หายในการกำหนดแนวทางรักษาโรคหรือยาอะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าในประสบการณ์ของผมเนี่ยจากการที่ผมรักษาคนไข้มานับ10 กว่าปีเกี่ยวข้อง แล้วก็มีความสัมพันธ์โดยตรงแล้วก็เป็นเรื่องที่มีอิทธิพลเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องสำคัญเลย ถ้านับว่าเราเอาวิชาศาสนามารักษาโรคเนี่ยเป็นยาด้วย เป็นยาอย่างหนึ่งเลยด้วย นะครับเพียงแต่ว่าจะมีหมอกี่คนจะมีความเข้าใจกี่คนที่จะนำสิ่งเหล่านี้มาใช้จะเห็นว่าหมอที่ ขออนุญาตพูดถึงหมอที่นับถือศาสนาพุทธนะครับหลายๆคนก็ใช้วิธีทางธรรมะมาบำบัดเยียวยา เพียงแต่ว่าวงกว้างขนาดไหน นะบางทีอาจจะไปมองว่ากลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งที่มีความหวังน้อยแล้วก็ไปจับกลุ่มคนเหล่านี้มารักษา ซึ่งได้ผลเยอะมาก ได้ผลในทางจิตใจได้ผลในแง่ของลดงบประมาณได้ผลในการทำให้ชีวิตผู้ป่วยยืดยาวมากขึ้นแต่อาจจะไม่มีข้อมูลลงลึกไปว่าบางคนอาจถึงกับขันหายไปหลายคน ในเรื่องของศาสนาแต่ในทัศนะของอิสลามของเราเนี่ยว่าอิซามาริสตุฟะฮุวะยะฟีนอัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอานแล้วพระองค์ทรงบำบัดเป็นผู้ทำให้หายเมื่อเราป่วย เพราะฉะนั้นแต่ว่าการทำให้หายของพระองค์นั้นด้วยวิธีไหน อย่างนั้นด้วยวิธีไหน
หากกล่าวถึงศาสนากับการเยียวยาแล้ว ถือได้ว่ามีผลสืบเนื่องกันอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น การรู้จักหาวิธีสอดแทรกแนวทางของศาสนา เพื่อให้เข้าไปบำบัดและฟื้นฟู ควบคู่ไปกับการรักษา อาจเป็นหนทางที่นำมาซึ่งความสำเร็จ
มีประสบการณ์ผมโดยตรงครั้งหนึ่ง คนไข้คนหนึ่งเนี่ย น้ำหนักเขาลดไปเยอะแล้วก็กินไม่ได้เยอะมาก ญาติเนี่ยก็แทบจะคล้ายๆกับว่า อย่าใช้คำว่าหมดหนทางนะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วไม่รู้จะไปไหนแล้ว ผมจำได้ ภาษาชาวบ้านที่นี่เรียกมะหญิงนะคือยายคนหนึ่งอายุน่าจะเกือบ80 70กว่าปีเกือบ80ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็พามาด้วยหมายความว่าได้ยินว่ามีโรงพยาบาลอิสลาม พามา ก็บอกว่าหมอช่วยหน่อย ก็ในความคิดของเราก็โอ้โหมาจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยไอเรานี่หมอตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับทำยังไงครับได้ ความรู้สึกว่าเราเอารักษากัน คนไข้คนนั้นก็สั่งพยาบาลผมก็สั่งพยาบาลให้น้ำเกลือแล้วก็ขอยามาฉีดเข็มนึง ยานั้นก็เป็นยาพื้นๆ จำได้ แต่ว่าสิ่งที่จะเติมไปในยาตอนนั้นคือว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมผมฉีดด้วยมือผมเองเลย ซึ่งยาตอนนั้นก็ที่โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาล10 เตียงก็มีเอาว่าอนามัยบางทีคลินิกก็มี หลังจากฉีดยาเข็มนั้นเนี่ยคนไข้พลิก ดีขึ้นกินข้าวได้มาชาอัลลอฮ์เลย ถามว่ามันเพราะอะไรอ่ะใครจะตอบล่ะ ใครจะตอบ สิ่งเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจของการทำงาน แล้วก็เป็นสิ่งที่ตอกย้ำเราว่า นู่นไงพระองค์มาให้หน้าที่ของเราเนี่ยคุณทำหน้าที่ของคุณนะคุณทำหน้าที่ของคุณแค่นั้น มันสะสมไง มันสะสม มันสะสมความเชื่อมั่นมันสะสมศรัทธามันสะสม ว่าสิ่งที่เราจะต้องพาไปกับพวกผู้การทำงานของความเป็นแพทย์ก็คือคำสอนของอัลลอฮ์ คำสอนของพระองค์ เพราะชีวิตมันอยู่ได้ด้วยชีวิต เรารอความตายทั้งหมด เรารอความตายทั้งหมดแต่ว่าคนที่จะ ปรุงแต่งยืดยาวคนที่จะทำให้เป็นยังไง นั่นแหละแล้วก็มีพี่น้องมุสลิมเรากลุ่มหนึ่งเนี่ยมีความตั้งใจ นะครับที่จะให้มีโรงพยาบาลมุสลิม ขึ้นมา แล้วก็ มาเริ่มต้นที่นี่แต่ว่าตอนนั้นก็เป็นเหมือนกับการเริ่มต้นจุดเล็กๆจุดหนึ่ง ยังไม่ได้มีขนาดใหญ่โตเป็นเหมือนกับคลินิกใหญ่ๆที่หนึ่ง แต่ว่า ไม่ได้เป็นหมอมุสลิมตอนแรกนะ แต่ว่ามีมุสลิมเรามาเป็นเจ้าของกิจการ นะครับแล้วก็ใช้แพทย์ที่ไม่ใช่มุสลิมตอนแรกนะครับเริ่มต้น ทีนี้ต่อมาก็มีหมอมุสลิม มาทำแต่ว่าด้วยเกิดปัญหาของการบริหารการจัดการ นะครับแล้วก็ การดำเนินการ ก็ทำให้เกิด ขออนุญาตพูดว่าเกิดปัญหาในช่วงนั้นวิกฤตแล้วก็มีภาวะหนี้สินเกิดขึ้นที่โรงพยาบาล ก็เกือบ2 ล้านบาทนะครับแล้วก็ คุณหมอก็คนนั้นก็ได้วางไปวาง คือด้วยภาวะปัญหาวิกฤตตรงนั้นเนี่ยตอนนั้นมีผมดูผมเองก็มาในฐานะของแพทย์ หมอรับจ้างเป็นมารับจ้างเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาล ก็ เนี่ยสิ่งที่บอกว่าการกำหนดของอัลลอฮ์ การวางแผนของอัลลอฮ์ ซึ่งผมก็ไม่คิดนะครับ บ้านผมอยู่สตูลไปเรียนกรุงเทพไปเรียนอยู่3จังหวัดที่มัธยม และมีความคิดวันหนึ่งว่าจะเป็นแพทย์อาสาอยู่บนดอย เป็นแพทย์อาสาอยู่ในป่าเขา แล้ววันหนึ่งก็ต้องขับรถมา จากกรุงเทพมหานครเพราะมีคนบอกว่าชวนมาทำงานที่กระบี่ แล้วก็หอบทุกสิ่งทุกอย่างมาจากกรุงเทพมาที่กระบี่ มาหาเพื่อนผมมีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนอยู่ที่กระบี่มาหาเพื่อนแล้วก็ มานั่งกินข้าวหมกอยู่ตอนเช้าวันหนึ่ง แล้วก็พามาที่โรงพยาบาลภาพแรกที่ผมเห็นที่โรงพยาบาลที่นี่นี่เหรอโรงพยาบาล และไหนคนไข้ไหนอะไรไม่มีอะไรสักอย่าง แล้วอยู่ๆวันหนึ่งผมก็ได้ทำงานแล้วก็เกิดปัญหา แล้วก็มีคนทิ้งงานไปแล้วก็กองภาระกองหนึ่งซึ่งไม่ใช่ภาระของการก่อสร้างบ้าน แต่มันเป็นภาระของ การรักษาชีวิตคน ความเชื่อถือต่อคนต่างศาสนาต่อมุสลิม ที่พูดอย่างนั้นก็คือว่ามันมีหนี้สินอยู่ เยอะมากเลยที่เป็นของบริษัทยาร้านค้าก่อสร้างหรือว่าร้านค้าห้างร้านต่างๆที่เป็นคนพุทธซึ่งคนมุสลิมเราไปสร้างไว้แล้วก็ทิ้งไว้ นี่ผมบอกจะทำยังไงอ่ะ ผมก็ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้เรื่อง ก็ไม่ยังจำความได้ว่านึกว่าไปบอกก็ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะใช้หนี้ให้ ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ แต่รู้ว่าผมจะรักษาคนไข้อย่างเดียว นี่คือการกำหนดของเรา ก็ตัดสินใจก็คือเอาทำงาน ไม่รู้ว่าจะต้องรับผิดชอบยังไงรู้แต่ว่า บอกลูกน้องว่าเรารักษาคนไข้ บอกเจ้าหนี้ที่ร้านต่างๆบอกว่าเดี๋ยวผมจ่ายให้แล้วก็ทำงาน เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เป็นโรงพยาบาลที่สมบูรณ์ขึ้นมาระดับหนึ่ง แล้วก็ ตั้งนโยบายต่างๆที่ช่วยเหลือสังคมเด็กกำพร้าเรารักษาฟรีคนยากจนเกิน70ปีเราช่วยเหลือมุอัลลัฟ คนรับถือศาสนาอิสลามใหม่ไม่เกิน2ปีตั้งแต่วันแรกเราจะฟรีออกหน่วยแพทย์อาสาอะไรต่างๆเหล่านี้ เริ่มสร้างก่อตัวขึ้นมาจนใหญ่ขึ้น หนี้สินถูกใช้หนี้หมดไปภายในประมาณปีครึ่ง แล้วก็เราก็มีพนักงานเพิ่มขึ้นมีแผนกเพิ่มขึ้นได้รับความไว้วางใจมากขึ้น สถิติที่เราเก็บมาเนี่ย ภาพของเราที่นี่ก็คือโรงพยาบาลอิสลาม มีหมออิสลาม โรงพยาบาลคนแขกในความหมายชาวบ้าน แต่คนไข้ที่เป็นพุทธมากกว่า เป็นมาตลอด แล้วอัลลอฮ์ก็ให้ความเจริญเติบโต คนพุทธเองก็เชื่อมั่นว่ามาที่นี่แล้วเนี่ย คำพูดที่เราได้จากคนไข้ที่มาไม่รักไม่เลี้ยงไข้นะยาดีนะที่นี่หมอใจดีนะอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องของปากต่อปากจนก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลในระดับหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องที่นี่ ก็เราก็ได้สร้างงานให้กับ เยาวชนลูกหลานมุสลิมโดยเฉพาะในทางการแพทย์ในการสาธารณสุข เป็นที่ฝึกของนักเรียนแพทย์ที่จบใหม่ หลายมาประมาณ 4-5 รุ่นแหละ นักเรียนแพทย์ที่จบใหม่พอจบแพทย์จะไปก่อนที่จะไปใช้ทุนต่อจะมีเวลาว่างอยู่2 เดือนใช่ไหมครับก็จะเดินทางมาจากมหาลัยสงขลานครินทร์มีบางครั้งที่มาจากกรุงเทพ มาผมก็จะสอนให้ความเป็นแพทย์ ที่คุณจะต้องถูกยอมรับจากสังคมนั้นเป็นอย่างไร มาสอนทำสุนัตให้มาสอนทำผ่าตัดเล็กให้มาสอนตรวจคนไข้ให้แล้วก็ได้มีเงินก้อนหนึ่งติดกระเป๋าเขาเป็นทุน มา 4-5 รุ่นแล้ว สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราเองก็มีความสุขมากขึ้นได้ช่วยเหลือมากขึ้น ก็ มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยครับ <coughs> ผมเองก็ เป็นผู้ป่วย <laughs> เป็นหมอที่ป่วย ก็ ทำดีแล้วครับ ก็เป็นมะเร็งระยะที่4บางคนผมเองก็ไม่ บางทีไม่กล้าบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย มีความรู้สึกเศร้ายังไง บางทีรู้สึกเขินๆตัวเองพอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก็บางทีแต่ความรู้สึกชาวบ้านพอได้ยินว่ามะเร็งระยะสุดท้ายจริงหรือหมอเป็นจริงเหรอไม่น่าจะใช่ การทำอยู่แล้วครับ ถึงแม้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเป็นมะเร็งระยะที่4แต่ว่า สภาพจิตใจผมและร่างกายบางส่วนผมเนี่ย ทำอยู่แล้วมากเลยณวันนี้นะครับ ก็มีแต่ความเจ็บปวดวันนี้ก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลรามานะครับเป็นศูนย์การแพทย์ใหญ่ ที่กรุงเทพนะครับเราก็ ผ่าตัดมาครั้งที่3แล้ว ฉายแสงมา2ครั้ง ก็ ให้เคโมมาแล้วด้วย1ครั้งนะครับ ตอนนี้อาการก็คงจะ มีอาการปวดกระดูก เนื่องจากมะเร็งก็แพร่กระจายเพิ่มขึ้น ไปจุดมากขึ้น ก็นับรวมแล้วก็20กว่าจุดละที่ไปนะ แต่อัลฮัมดุลิลละห์หลายๆจุดก็อัลลอฮ์ให้สงบนิ่ง ให้สงบนิ่งแล้วก็ เหมือนกับว่ามันฝ่อลง แต่บางจุดก็ไปเพิ่ม คือผมมองว่าเป็นเรื่องของการทดสอบจากอัลลอฮ์ การทดสอบ แล้วก็ เราได้เยียวยา แล้วก็พิสูจน์เราด้วยว่าเราจะอีมานมั่นคงขนาดไหน แข็งแรงขนาดไหนมะเร็งเวลาไปกระดูกนี่เจ็บมากโอ้เจ็บมหาศาลเลย มอร์ฟีนผมฉีดผมเป็นหมอเองเนี่ย ฉีดมอร์ฟีนแล้วบางทียังไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ก็ใช้ขนาดที่สูงเลยนะ ขณะที่เราให้คนไข้ทั่วไปกิน ยาน้ำมอร์ฟีนเหมือนคนไข้มะเร็งผมใช้มากกว่า5 เท่า เวลากินครั้งหนึ่ง5 เท่ากัน แล้วก็ฉีดขนาดที่สูงพยาบาลบอกหมอฉีดขนาดนี้เลยบอกฉีดมันเจ็บ แต่ทำนี้แล้วครับก็เราก็หวัง อาร์จูเราหวังจากอัลลอฮ์ว่า พระองค์จะเยียวยารักษา ทีนี้จะไปถึงไหนนั้นก็มอบให้กับอัลลอฮ์เท่านั้น ส่วนยาที่รักษาผมก็รักษาแบบผสมผสาน แล้วมีความตั้งใจว่าอินชาอัลลอฮ์ว่าวันหนึ่ง ถ้าอัลลอฮ์ให้ผมผ่าน จากบททดสอบของการเป็นมะเร็งครั้งนี้ได้เนี่ย โดยที่ผมมีชีวิตและแข็งแรงขึ้น จะรวบรวม แนวทางการรักษาต่างๆหมดเพื่อการ เป็นคนหนึ่งที่จะสนับสนุนแนวทางการรักษามะเร็งแบบผสมผสาน ด้วยจิตวิญญาณ ว่าหลักการรักษาโรคอย่างที่เราคุยกันว่า คุณอย่าใช้ความรู้ทางการแพทย์วิทยาศาสตร์อย่างเดียวไม่สามารถชนะ จิตวิญญาณมาอันดับหนึ่งรู้จิตวิญญาณ อันดับสองวิชาทางการแพทย์ อันดับสามวิชาทางการแพทย์สมัยใหม่นะตะวันตกนะวิทยาศาสตร์อันดับสามวิชาการแพทย์แบบตะวันออกคือภูมิปัญญา คุณต้องผสมผสานกัน แต่อันดับหนึ่งหัวใจเลยคุณหัวใจคุณจิตใจคุณต้องเข้มแข็งหัวใจคุณต้องแกร่งต้องแข็งเข้มแข็ง จิตใจนั่นจิตใจคนไข้จิตใจญาติจิตใจหมอด้วย ถ้าหมอพูดกับคนไข้ไม่ให้กำลังใจคนไข้ก็ฟ้อง ถ้าหมอให้กำลังใจ ญาติก็ดูมีกำลังใจญาติก็ให้กำลังใจมันจะเป็น เหมือนกับวงเวียนของการก่อสร้างความมั่นคงของสุขภาพ อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับผมก็หวังว่า จะแข็งแรงขึ้นและได้ทำงานต่อไปอินชาอัลลอฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم.